สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะคะ นี่เป็นเวลาตอนเที่ยงนะคะ หลังจากอาบน้ำให้น้องใบบุญกับแม่เหมยเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ อาบเสร็จไปรอบนึงนะคะ ปล่อยให้น้องถูก่อนนะคะ ปล่อยให้แม่เหมยและน้องใบบุญถูกันก่อนนะคะ <laughs> ดูน้องใบบุญของเรานะคะ <laughs> นี่ค่ะ เล่นหมดไปถังหนึ่งแล้วนะคะ น้ำของเราก็กำลังไหลนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวรออีกนะคะ ให้แม่เหมยกับน้องใบบุญได้ถูตัวก่อนนะคะ นี่อากาศร้อนนะคะ เล่นน้ำไปหมดถังหนึ่งแล้วนะคะ น้องแม่เหมยของเราคันมากเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องใบบุญก็จะถูตามแม่นะคะ ดูแม่เหมยถูนะคะ ดูใบบุญของเรานะคะ ทำตามแม่เหมย โอ้ ตดด้วยนะคะ <laughs> น่าจะโล่งสบายใจมากเลยนะแม่เหมยนี่ ถูเสร็จก็ตดให้เราฟังอีกนะคะ ดูน้องใบบุญของเรามือน้องใบบุญนะคะ ทำตามแม่เลยนะคะ แหม นี่แม่ทำได้หนูก็ทำได้ไหมถูแล้วนะ <laughs> ถูแล้วถูแล้ว โอ้ดูแม่ลูกคู่นี้นะคะ น้องใบบุญร้องนิดหน่อยไม่ได้นะคะ อากาศร้อนนะคะ พาน้องเล่นน้ำก่อนนะคะ เล่นเสร็จ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เล่นโคลนนะคะ รอบที่สองแล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็จะล้างออกมาด้วยน้ำสะอาดนะคะ ให้เขาถูก่อนนะคะ ถูขี้ไคลออกให้หมดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะให้เล่นน้ำเล่นโคลนกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถูทำความสะอาดผิวนะคะ ดูใบบุญของเราก็เต็มที่เหมือนกันนะคะ ยังไงลูก ฮะ สนุกมากสนุกมากอ้าว บุญของเราวิ่งมาแล้วนะคะ วิ่งมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเอาน้ำสาดเลยนะคะทีนี้ <laughs> ขออนุญาตสาดน้ำแม่เหมยก่อนนะคะโอ้ยดูน้องใบบุญของเรานะ ขออนุญาตสาดน้ำแป๊บนึงนะคะ มาแล้วมาอีกแล้วนะ ขณะที่รอน้ำก็ใช้ดินโปะอีกแล้วนะคะ โอ้โหดูสิคะทั้งลูกเลยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เนี่ย สนุกสนานมากเลยนะคะ รอน้ำก่อนนะคะ โปะด้วยโคลนก่อนโปะด้วยดินก่อนนะคะ ให้เย็นแล้วนี่อากาศร้อนนะคะก็จะทำอย่างนี้นะคะดูน้องใบบุญของเรานะคะ ว่าสนขนาดไหนคะโอ้ แหม เล่นดินกับแม่แล้วนะคะ ดูแม่หมวยของเรานะคะ ใช้ดินโปะนะคะจะได้ไม่ร้อนนะคะ นี่อาบน้ำเสร็จก็ใช้ดินโปะเลยนะคะ ดูใบบุญทำตามแม่นะคะ แน่ เลียนแบบแม่เลยนะคะแหมมีการเหลือบมามองกล้องด้วยนะคะแน่ มอมแมมเลยทีนี้โอ้ วันนี้ก็ได้เล่นพ่อโคลนกับพ่อแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มาเล่นดินกับแม่เหมยอีกนะคะ เนี่ยเย็นสบายเลยไม่ใช่จะนอนแล้วหรือเปล่าคะ ว้า ดูเลย ลุกไม่ขึ้นนะโอ้ย โอ้ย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 ลุกไม่ขึ้นเลย นอนดีกว่าลุกไม่ขึ้นเลยนอนเลย ดูแม่เหมยนะคะ เล่นนะมีความสุขเลยนะคะ ดินเนี้ยไว้ให้แม่เหมยเล่นอย่างเดียวเลยนะคะ เวลาเขาโกยไปก็ดินก็จะอยู่ข้างหลังประมาณนี้นะคะ โกยทุกวันทุกวันก็ดินก็จะเต็มนะคะ เต็ม บ้านเขาพอดีนะคะ ดูใบบุญของเรานะคะแหมตดเสียงดังมากเลยใบบุญ <laughs> ดำบุดดำว่ายเลยนะคะ เด็กน้อยของเรานะคะ เห็นน้องเล่นแล้วมีความสุขไปกับน้องนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจ FC ทุกท่านก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างด้วยนะคะ ถ้าคลิปของเราสนุกสนุกก็ฝากด้วยนะคะ ฝากไว้แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ชมคลิปของน้องใบบุญแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ นี่ค่ะ พอเล่นเสร็จก็เหนื่อยก็จะกินนมประมาณนี้นะคะ พักเอาแรงกินนมก่อนนะคะ ร้องให้แม่เหมยอยู่เฉยๆหนูจะกินนม ร้องบอกแม่เหมยให้แม่เหมยอยู่เฉยๆหนูอยากกินนม รู้อีกนะคะ แอบกินนมแอบกินนมเลย หมดแล้วค่ะดูดแล้วนะ ดูดแล้วนะแม่เหมยอยู่เฉยๆลูก น้องใบบุญกินนมก่อน มองไม่เห็นเลยแม่เหมย เนี่ยดูดแล้วนะคะดูดแล้วนะ ใบบุญของเราอยู่นี่นะเห็นแต่ลูกกระตานะคะ <laughs> ว้ายบอมแมมเถอะลูก เนี่ยค่ะเขาจะได้พอกผิวเขานะคะผิวจะได้ชุ่มชื้นนะคะ อร่อยไหมจ๊ะอย่าน้ำนมไหล ไหลเต็มปากเลยนะคะ <laughs> พอกผิวประมาณนี้นะโอ้ยแม่เหมยเต็มแม่เลย นะคะเขาจะเล่นดินประมาณนี้นะคะ คนที่โกยดินออกมาก็คือพี่ขาวกับพี่ดำนะคะโกยดินขูดขูดเนี่ยค่ะเขาจะขูดไว้เป็นอย่างเงี้ยขูดให้ เจ๊เหมยกับน้องใบบุญได้เล่นนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปสนุกๆของน้องใบบุญนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะเล่นโคลนปะแป้งประมาณนี้นะคะ กับแม่เหมยนะคะ เนี่ยค่ะแม่เหมยก็เล่นเหมือนกันนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดินหนีเลยนะคะ บอกว่าจบคลิปเดินหนีเลยนะคะ